Violence District จะเป็น Dead by Daylight เวอร์ชัน Roblox ที่หลายคนบอกว่านี่มันเกมก๊อปชัดๆ สำหรับ Violence District จะเป็นเกมเอาชีวิตรอด 4v1 ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกม Dead by Daylight เล่นจบเป็นเกมๆจะเป็นผู้ล่าหรือผู้หนีก็ได้เช่นเดียวกัน ก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะ อย่างที่บอกไป Violence District เป็นเกม Survivor Horror 4v1 ผู้รอดชีวิตทั้ง 4 คน ต้องช่วยกันทำงานซ่อมแซมเครื่องปั่นไฟให้ครบ 5 เครื่อง จากนั้นก็เปิดประตูทางออกและหนีออกไปให้ได้ ส่วนฆาตกรก็จะมีหน้าที่ไล่ล่าแล้วจับไปแขวน รวมถึงจะต้องคอยขัดขวางผู้รอดชีวิตอย่าให้ซ่อมแซมเครื่องปั่นไฟให้ครบ 5 เครื่อง หน้าที่หลักๆก็จะมีเพียงเท่านี้ ส่วนใครที่เคยเล่นเกม Dead by Daylight หรือ Identity V มาก่อนบอกเลยว่าชิลครับ เพราะเกมนี้จะมาในคอนเซปต์เดียวกัน ส่วนใครที่ไม่เคยเล่นเนี่ยบอกเลยว่าก็ง่ายเช่นเดียวกัน เพราะเกมนี้ระบบไม่ได้ซับซ้อนและเข้าใจง่ายเล่นง่ายฮะสำหรับประเด็นดราม่าที่มีคนบอกว่าเป็นเกมก๊อป Dead by Daylight ก็อาจจะเป็นเพราะว่าตัวเกมมีระบบ perk ตัวละคร ที่ความสามารถของ perk นั้นมีความคล้ายกับเกม Dead by หรือจะเป็นการวนแมสวนหน้าต่าง ถ้าเกิดกระโดดครบ 3 ครั้งปุ๊บ มันก็จะมีการล็อกหน้าต่างโดยทันที อะไรมันจะเหมือนกันขนาดนั้น ส่วนในฝากฝั่งของฆาตกรการไล่ล่าจะเป็นสไตล์บุคคลที่ 1 แถมยังมีตัวละครหลาย ๆ ตัว ที่มีความสามารถคล้ายกับตัวละครใน Dead by Daylight ทั้ง The Legion หรือแม้แต่กระต่ายสาว Huntress ก็มีมาด้วยเหมือนกัน เอาเป็นว่าใครที่กำลังมองหาเกม Survivor Horror ใน Roblox อยู่แล้วก็ลองเข้ามาเล่นกันดูก่อนได้ฮะ จะก๊อปหรือไม่ก๊อปก็คอมเมนต์บอกผมหน่อย ถึงแม้ว่า